สวัสดีค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอค่ะ เป็นที่นานะคะ ที่นาแปลงเล็กค่ะ ติดถนนลาดยางค่ะ เป็นถนนเส้นหลักที่จากท่าชุมพลไปหัวรอนะคะ ติดคลองส่งน้ำสองด้านค่ะ คลองส่งน้ำแล้วก็จะมีถนนติดคลองให้ด้วยนะคะ เท่ากับว่าแปลงนี้ติดทางสาธารณะสามด้านเลยทีเดียวค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หน้ากว้างขนานถนนเลยค่ะ ประมาณ แปดสิบ เมตรได้นะคะ ลึก สี่สิบ เมตรได้ค่ะ หน้าแปลงนี้นะคะก็เนื้อที่ สองไร่ค่ะ เสนอขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทถ้วนเลยค่ะ ราคาก็สามารถต่อรองกับเจ้าของนะคะ หน้ากว้างค่ะ สามารถหาคนมาจอยกันคนละหนึ่งไร่นี่สบายๆเลยค่ะ ที่นานะคะก็จะต่ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าถนนท่านทำซะสูงลิ่วเลยค่ะ พิกัดแปลงนี้ค่ะจะอยู่ที่ตำบลท่าชุมพลค่ะ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็จะใกล้วัดเขาดินค่ะ ห่างปั๊มน้ำมันร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อนะคะ ประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ ห่างตลาดโพธารามค่ะ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ห่างขนส่งสายใต้ใหม่นะคะ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ แปลงนี้มีรถสัญจรไปมาเยอะเลยนะคะ เส้นนี้ก็สามารถจะเป็นทางลัดไปออกทางราชบุรีได้ด้วยนะคะ เหมาะกับการเปิดกิจการค้าขายค่ะ ทำเป็นร้านกาแฟที่ท่องเที่ยวเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือเพราะว่าด้านรอบๆเนี่ยจะเป็นที่นาโล่งๆค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นที่นานะคะที่ถ้าเกิดถมแล้วนะคะ ก็จะสวยค่ะ จะเห็น เดี๋ยวจะเห็นแปลงที่นาของ เอ้ย แปลงที่ของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาถมแล้วค่ะ อันนี้นะคะ สวยเลยค่ะทีนี้ พอถมแล้วก็ดูดีนะคะ เขตด้านหน้าค่ะ ก็จะมีเสากั้นไว้เผื่อการขยายขยับขยายถนนออกไปนะคะ สนใจเยี่ยมชมพื้นที่หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรกันได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ไอ ดี ไลน์ ค่ะ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ เมม เมมปุ๊บ ขึ้นไลน์ปั๊บเลยค่ะ คลองส่งน้ำนะคะข้างๆที่ค่ะ ถ้าเกิดลอกเนี่ยก็จะได้คลองส่งน้ำที่กว้างทีเดียวค่ะ อตอนนี้ก็จะอาจจะมีผักบุ้งหญ้าหญ้าขึ้นตามแนวขอบ คลองส่งน้ำนะคะ ถนนเลียบคลองส่งน้ำค่ะ ก็จะเป็นถนนวิ่งไปยันด้านในให้แปลงอื่นๆวิ่งเข้าวิ่งออกค่ะ สะดวกนะคะ หรือสนใจที่ดินแปลงอื่นๆค่ะ ที่ดินบ้านๆนะคะ ราคาเบาบ้างไม่เบาไม่เบาบ้างค่ะ ก็ตามกันได้นะคะ ที่เพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ หรือช่องทางนำเสนออีกช่องทางหนึ่งนะคะ ของเก๋ค่ะ คือคือการผ่านที่ TikTok นะคะ ช่องเก๋อุบลสกุลเต็มค่ะ YouTube นะคะ ช่องเก๋อสังหาร้อยพันล้านค่ะ บางแปลงเก๋ไม่ได้นำเสนอผ่าน YouTube นะคะ ต้องขออภัย หรือบางทีก็ปิดไปก่อนแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทันทำ YouTube ออกมา สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้อมูลไม่ครบ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ